โทรแลแจกจ้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอโดซี
ครับช่วงนี้ก็เป็นเบรกสุดท้ายของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะมีอะไรน้องเล
ช่วงนี้เรามีเกมเล่นเล็กน้อยค่ะพี่อุ๊บค่ะใช
เหรอโอ้ตายแล้วเกมอะไรเราฉันอยากรู้จังเลย
่ แต่เรามาดูของรางวัลก่อนมะ
<laughs> แจกกันแล้วมีของรางวัลอะไรบ้างน้องเลขา
เฮ้ยมีอันนี้ค่ะ
อะไรคะคืออะไรคืออะไร
นำเสนอนะคะ
นำเสนอ
อื
ว้ายมือถือ
มมือถือมือถือ
มือถือของใคร
ตอนนี้ขาดได้ไหมคะมือถือ
ได้
ขาดได้เหรอ
<laughs> เหรอเหรอ
ไปไหนขาดมือถือได้เหรอคะ
เหรอคะ อ่ะเราจะเล่นเกมอะไรกันดีคะ
ตอนนี้ไปไหนเราขาดมือถือไม่ได้จริงๆเลยนะคะพี่อุ๊บขาเพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือเครื่องนี้เป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคนปัจจุบันใน
อืม เหรอ อืม
ในยุคนี้ในปัจจุบันนี้นะคะมือถือรุ่นนี้เรียกว่าสมาร์ทโฟนอัจฉริยะ
ค่ะ
T ยี่สิบสอง ค่ะ ระบบ สามจี สี่จี หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แรม สี่จิกนะคะ รอม หกสิบสี่ จิกนะคะ แบตเตอรี่ สี่พัน เมกะเฮิรตซ์นะคะ Android เก้าจุดศูนย์ นะคะ รองรับ Micro เอส ดี card นะคะ หกสิบสี่ จิกเลยนะคะ สูงมากๆนะคะ Wi-Fi Bluetooth กล้องหน้า แปด นะคะ กล้องหลัง สิบสาม ค่ะ พี่อุ๊บขา
ครับ ปกติราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อื
วันนี้พิเศษร้อยสายแรกเหลือเพียง
ม ค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทน้องเลขา
ค่ะ
พิเศษนะครับนาฬิกาแฟชั่นหรือนาฬิกาสุดหรูไฮโซนี่นี่ฉันก็มีเอ้ยใส่ได้เมื่อไหร่สีแดงสีดำโอ้ยหนึ่งเรือน
เข้ากับชุดเลยเห็นไหมคะ
นาฬิกาเรือนนี้มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
สวยมากค่าส่งสองร้อยบาทสนใจโทรที่ไหนคะ
เอ่อโทรที่หมายเลขเดิมนะคะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง นะคะ
มีสองเบอร์นะครับ
ค่ะนาฬิกามีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะพี่อุ๊บ
ตายแล้วสวยมากเลยเราเห็นแล้วชอบมากเอ๊ะแต่วันนี้ เราจะเล่นเกมอะไรกัน
ดูดูดู ดูโทรศัพท์นิดนึง กล้องก็ชัดชัด
ชื่ออะไรยี่ห้ออะไรคะชื่ออะไรโทรศัพท์อะไร
นี่เห็นไหม สมาร์ทโฟนอัจฉริยะ ทียี่สิบสอง
อืม
ค่ะ
ครับ
หน้าจอเร็วมากนะคะพี่อุ๊บ
ครับ
นะคะแล้วสำหรับเอ่อใครที่โทรมานะคะ
อ่ะเกมวันนี้จะเล่นเกมอะไรคะน้องเลขา
เอ่อเราจะให้
เป็นเกมใช้คำพูดภาษาไทยให้ชัด
ใช้คำพูดใช่ภาษาไทยถูกต้อง
ฉันเป็นคนที่ลิ้นพันกันมากไม่
ลองไหมคะลองไหมคะ
ไม่ไหวค่ะ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วจำได้มาพูดไม่ชัดสักคำเลยก็ต้องให้นางเลเริ่มก่อนค่ะ
เอ
อ่ะตัวอ่ย่างค่ะเชิญเลยค่ะ
อ ชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำ
อ่ะเดี๋ยวลองได้อีกอเกตอีกทีเถอะ
ชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำ
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามชามขาวคว่ำเช้า จานชาม <laughs> ชามดำคว่ำ ค่ำโอ้ย <laughs> ไม่ต้องกินกันวันนี้ เอาเอานะมาเลยอ่ะกี่กี่สายดีกี่รางวัลดี
อ่ะ กี่สายดีกี่รางวัลดี
เดี๋ยวพูดทีหนึ่งน้องเลพูดทีหนึ่งค่ะ
เรา
น้องเลพูดทีหนึ่ง่
เอ อเราจะมีนะคะให้ให้ท่านที่โทรมาพูดคำว่าชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำ
อืม
พร้อมที่จะวางโทรศัพท์แล้วนะคะ
อืมเดี๋ยวอ่าปิดเสียงทีวีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ามีกี่รางวัลคะอ่าเบรกนี้
ห้ารางวัลค่ะ
ห้ารางวัล
ห้ารางวัล
คนละเท่าไหร่ห้าร้อย คนละห้าร้อยใช่ไหม
คะ
คนละเท่าไหร่คะ
เอ่อ ให้พูดห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ห้าครั้ง
พูดห้าครั้งนะคะอ่ามา
ใช่ค่ะ เรา สี่รางวัลสี่รางวัลสี่รางวัล
มีสี่รางวัลนะฮะ
ใช่ค่ะ พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะครับสายแรกนะครับโทรมาเลยนะครับ มาเลย เบอร์เดิมใช่ไหม
เมื่อสักครู่นะคะเราขึ้นเบอร์ให้แล้วเอ่อเบอร์หมายเลขนะคะทวนอีกครั้งนะคะหมายเลขนะคะ
ใช่ใช่เบอร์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 เดิมนะครับเบอร์เดิมนะครับ เบอร์ใต้จอมีนะครับ
ใช่ค่ะ
มาเลยนะครับ อืม อ่าครับ ครับครับ ครับครับอ่าโทรมา
เดี๋ยวสักครู่นะคะยังยังยังไม่เข้ามานะคะอ่ะมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับกับอ่ามาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะรับชมรายการเราอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเรามีเกมให้เล่นทราบแล้วใช่ไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะได้ยินชัดไหมคะเนี่ยได้ยินชัดไหมคะ
ค่ะ
ค่ะทราบเกมที่เราจะให้เล่นแล้วใช่ไหมคะพูดห้าครั้งนะคะฟังนะคะ
ให้ชัดๆนะคะ
พูดอย่างต่อเนื่องนะคะห้าครั้งนะคะชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำค่ะ
ขอเสียงดังฟังชัดนะคะ เริ่มยังครับ
เริ่มเลยนะคะ
ชามขาวชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้าความดำ
ความดังแล้วอะ
ต้องขออนุญาตนะคะไม่ผ่านนะคะ
อ้าว ยังไงน้องเล
ให้ไหมคะกรรมการเรา ไม่ผ่านนะคะคณะกรรมการบอกว่าไม่ผ่านนะคะขอสายถัดไปนะคะขอสายถัดไปนะคะ
อ่าขอขอสายใหม่ครับ
ค่ะ
พูดให้ชัดเสียงดังกันนะคะ
สวัสดีค่ะร่วมเล่นเกมกับโทรแหลกแจกด่านะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พร้อมนะคะชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำค่ะห้าครั้งติดต่อกันค่ะ
ชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำ
อีกอีกอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
เสียจังหวะไปแล้วนะคะคณะกรรมการว่ายังไงคะ
อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยให้
ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะ
อ่าอ่าอ่าให้ชัดเจนนะคะ
ติดต่อกันนะคะติดต่อกันนะคะห้าครั้งค่ะชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำค่ะ
จะชามขาวคว่ำไอ้คว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำชามชามขาวคว่ำเช้าคำดับชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้าคำชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้าชามชามดำคว่ำค่ำจ้ะ
เป็นไงคะ
เป็นยังไงคะ
โอ้ยจำไม่ได้
อ่าอ่าอ่าอนุโลมให้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะนี้ให้นะคะ
อ่ะ อนุโลมให้
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เบอร์บัญชีคะ
หมายเลขบัญชีจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดูกัน ศูนย์สองศูนย์จ้ะ
ธนาคารอะไรคะ
ธนาคารออมสินจ้ะ วัดบอกดู ศูนย์สองศูนย์
ค่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง
สามเจ็ด แปดห้า ใช่ไหมออสแปดสี่จ้ะ
สาม สามเจ็ดแปดสี่
สามเจ็ดแปด ห้าแปดสี่จ้ะ ใช่ไหมออส
ไม่ใช่นะคะไม่ถูกต้องนะคะ
ออสโดนนี่แล้ว
ทวนใหม่นะคะทวนใหม่นะคะช้าๆนะคะแล้วก็ให้ถูกนะคะ
มันมองไม่เห็นนะอ๋อ
ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่ง สามเจ็ดแปด ห้าแปดสี่ถูกต้องไหมคะ
ห้าแปดสี่จ้ะ
ค่ะคุณวันเพ็ญนะคะคุณวันเพ็ญนะคะ
จ้ะใช่ จ้าจ้าจ้า
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ จะเอาอีก
ห้าบาทห้าร้อยบาทนะคะขอบคุณมากนะคะที่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ร่วมสนุกค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
จะเอาอีกจะอีกสายไหมหรือยังไง
ได้ อีกหนึ่งสายนะคะ
อ่าอีกหนึ่งสายนะครับชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะร่วมเล่นเกมกับโทรแหลกแจกดะนะคะ
ค่ะ
พร้อมนะคะ
ค่ะ
ค่ะห้าครั้งติดต่อกันนะคะชามขาวคว่ำเช้าชามดำคว่ำค่ำค่ะ
ค่ะ
เริ่มค่ะ
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำ ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำ
อ่าสาม
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำ
สี่
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำ
ห้า
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำค่ะ
โอเคสุดยอดมาก
เก่งมากค่ะแถมให้เราอีกหนึ่งครั้งนะคะ <laughs> ธนาคารอะไรคะ
<laughs> โอเค ซื้อ
ธนาคารกสิกรค่ะ
หมายเลขค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง สองหกแปด
ค่ะ
หกเจ็ดสองแปดค่ะ
ค่ะ
นางสาวพี่รมพยอมหอมค่ะ ถูกไหมคะ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุกกับเรานะคะ
อ่ะ อีกสายหนึ่งน้องเล
ขอบคุณค่ะ
ให้อีกสายหนึ่งนะครับ
ค่ะ โอ้
ขออีกสายหนึ่งนะคะ
ค่ะอีกสายหนึ่งนะคะ
นะครับอีกสายหนึ่งนะครับ
น้ำพง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ พูดห้าครั้งติดต่อกันนะคะ
ค่ะ
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำค่ะ
ค่ะ ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำ
สอง
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำ
ขาหนึ่งครับ
ชามขาวคว่ำเช้าขาวขาวชามขาวชามดำคว่ำค่ำค่ะ
ให้เหอะนะ <laughs> ให้เนาะให้เนาะ
ยังไม่ครบเลยนะคะ
อ่ะอีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งครับ
ชามขาวคว่ำเช้า ความชามดำคว่ำค่ำ
โอเคให้เนาะ
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำ
อ๋อกระตั้ง
ชามขาวคว่ำ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้ไม่ผ่านนะคะ
เหรอ <laughs>
โอ้ ขอเถอะค่ะ
อ่าขออีกสายหนึ่งนะครับ
ขออีกสายหนึ่งนะคะ
อ่า
ไม่ได้อะ
ไม่ไม่ยังไม่ครบ
เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ร่วมเล่นเกมนะคะ พูดห้าครั้งติดต่อกันนะคะ
ค่ะ
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ เริ่มค่ะ
ชามขาวคว่ำเช้า ชามดำคว่ำค่ำชามขาวคว่ำเช้า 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 ชามดำคว่ำค่ำ
ให้ป่ะ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ ธนาคารคะ
โอเคด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเค
ธนาคารค่ะ และหมายเลขบัญชีค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
หมายเลขค่ะ
สี่สามสาม
ค่ะ
ศูนย์สามศูนย์
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ค่ะ
ค่ะ โชคดีได้รับ ห้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าเบอร์ไม่ถูกต้องนะคะ
ขอทวนนะคะ
ขอทวนอีกครั้งค่ะ
สี่สามสาม
สี่หรือหนึ่งคะ
สี่ค่ะสี่
สี่สามสาม
ค่ะ
ต่อค่ะ
ศูนย์สามศูนย์
ค่ะ ชื่อคุณ
ไมตรี
ไมตรีใช่ไหมคะ
ไมตรีค่ะไมตรีค่ะชังศรีวงเทพ
ค่ะ ค่ะโอนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะที่ร่วม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะมา มาน้องเลเรามาพูดถึง
โอ้ช่วงนี้เราแจกสนุกมากเลยนะคะพี่อุ๊บ
เรามาพูดถึงนาฬิกากันค่ะอ่านาฬิกาเรือนนี้ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
<laughs> อ่ะเริ่มจากอะไรคะ
มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายใช่ไหมคะ
ค่ะนี่ของฉันสีดำของน้องเลสีแดงนะคะ
สีแดงค่ะ
นะครับอืม
อืม นาฬิการุ่นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่อุ๊บ
ราคาจริงๆนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะตอนนี้ขาย
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการโทรแหลกแจกดะของเรา
ค่ะ พบกันทุกวันเสาร์นะคะ เวลา
สิบหก
สิบหกจุดสามศูนย์ถึงสิบเจ็ด
จุดสามศูนย์น ถึงสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า
จุดหนึ่งห้า
น
ใช่ค่ะ
ทุกวันเสาร์นะครับ
ใช่ค่ะ
เสาร์หน้าเจอกับพวกเรากันอีกนะครับขอขอบคุณครับ
ใช่ค่ะกับรายการ โทรแหลกแจกดะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
โทรแหลกแจกดะ นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ